คันนี้ ตัว S80 นะครับ ส่วนคันนี้ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หัวฉีดระบบ Direct Injector นะครับ เป็นการฉีดตรง ลงไปที่หัวลูกสูบ ตัวนี้ครับ หัวฉีดอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ปลั๊กดำๆกลางจอนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาดูว่ารั่วหรือเปล่า รุ่นนี้พิเศษนิดนึงนะครับ ในการ test ล้าง วันนี้รวมพลคนวอลโว่ แล้วก็มีโตโยต้าซันยอง แล้วก็มีจากัวอีกคันหนึ่งอยู่นู้น นี่ฮะจากัว ซันยองอีกคันหนึ่งด้วย โอ้โห ไม่ทันจริงร้อนด้วยอากาศวันนี้ ก็พี่เพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ เครื่องสั่นอย่างคันนี้นะครับ เครื่องสั่น ตอนสตาร์ทตอนเช้า คันนี้ควันดำ โชยๆตลอดก็มีปัญหาเรื่องการประกอบหัวฉีดมาเดี๋ยวเรากำลัง test ดูอยู่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับหัวฉีด Direct Injection นะครับ เครื่องยนต์เบนซินใน Volvo ยังเหลือหัวนึงครับ เอาไม่ออก มันจะแน่นนิดนึงเดี๋ยวเอาใช้ตัวกระตุกออกนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตดูว่าจะเป็นดำๆแบบนี้ทุกหัวเลยนะครับ ก็เล็กอย่างหนึ่งหัวฉีดเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับ ถอดหรือว่าเปลี่ยนอะไหล่หรือเปลี่ยนนมหนูแบบหัวฉีดทั่วๆไปนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็จะมีรูหัวฉีดแบบนี้ ใช้กำลังอัดนะครับ Volvo ตัวนี้ โอ้โหเป็นไงฮะโอ้โห สวัสดีครับพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK ครับ อยู่ใน Volvo S60 นะฮะ ก็คันนี้นะครับอาการเป็นอย่างไรจะถามเจ้าของรถดีกว่า สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับรถเป็นอะไรมาครับพี่
มัน ออกมันขับไม่สนุกอ่ะมันตัวมันยังไงมันออกตัว
มันไม่มีแรงเนี่ย
แบบเวลามันไม่มีแรงสตาร์ทเครื่องตอนเช้าก็เหมือนกับรถไม่มีแรงอ่ะ
ครับ
เลยมาหาอาจารย์ต้อให้ช่วยดูแลให้หน่อย
ครับ ครับ นี
สุดยอดครับสุดยอด
่ ครับ อดีตนักมวยนะฮะตอนนี้ ก็ คันนี้นะครับเช็คหัวฉีดก็หัวฉีดไม่เป็นอะไรเป็นหัวฉีดระบบ Direct Injector นะครับ เป็นระบบเบนซิน ก็ แต่ว่าไปเจอเซ็นเซอร์บางตัวที่เสีย ไฟไม่โชว์นะครับ ไฟ engine ไม่โชว์แต่เขาปิดโค้ดมา ปิดโค้ดไฟหน้าปัด แล้วรถมันก็วิ่งได้แค่ประมาณ วิ่งได้เรื่อยๆ วิ่งเหมือนรถไม่มีแรงดันไม่มีเทอร์โบอย่างเงี้ยครับ safe mode พูดง่ายๆก็ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนั้นไป นะครับ ใครที่ใช้ Volvo S80 เครื่องยนต์เบนซินแบบนี้ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวรถเป็นยังไงหลังจากซ่อมนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
สุดยอดครับ
นี่ครับไม่
สุดยอดมาก ต้องมาลองทดสอบด้วยตัวเองครับ
ครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
แต่ว่า
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
สบายใจคุณนายใช้รถแล้วสบายใจแล้วครับ
นี่ ก็ ปัญหามีไว้แก้ครับ ถึงจะยากแค่ไหนก็ต้องแก้ มันก็คือปัญหา
ผมการันตีครับ
ครับผมโอ้ขอบพระคุณครับ
ดีจริงครับ ดีจริงราคาก็เหมาะสมครับ
ครับ
ถูกถูกและดีครับ
ครับ นี่ครับ
เยี่ยมมากครับ
นี่ครับ คนเมื่อวานนั่งนี่วันนี้บอกดีดีดี
เมื่อวานนี้อึ้งเมื่อวานนี้เครียดเลยเมื่อวาน เครียดมากเมื่อวาน
โอเค ร้านอยู่ในซอยสาย2 21/1นะครับ search Google Map สแกนแผนที่ได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ